นี่ก็เป็นวิธีการหุงข้าวอีกวิธีหนึ่งโดยการใช้นึ่ง เราใช้ซาวข้าวเรียบร้อยแล้วนะ ใส่น้ำใส่น้ำเยอะกว่าไหมหรือว่าน้ำพอดี
ก็แล้วแต่ข้าวพูดไม่ได้
แล้วแต่ข้าวอีกแล้วแต่ข้าวอีกข้าวข้าวแข็งข้าวอ่อนก็ปริมาณน้ำต่างกันอ่ะก็ใส่แล้วก็นึ่งปิดฝา แบบนี้นึ่งข้าววิธีการนึ่งข้าวนี่ปิด จะมาดูกันว่าสุกแล้วจะเป็นยังไง ข้าวเจ้าหุงโดยวิธีการนึ่งก็เป็นการหุงข้าวอีกวิธีหนึ่งเนี่ยโดยการแบบนี้เลย รอจนกว่าข้าวจะสุก เสร็จแล้วครับนี่คือการหุงข้าวแบบการนึ่ง นี่ก็เป็นการหุงข้าวอีกวิธีหนึ่งจากหลายๆวิธี ก็อิ่มอร่อยได้เหมือนกันเนาะทุกวิธี เอ่อมีทุก เอ่อมีหลายวิธี นะที่การหุงข้าว ทุกวิธีก็อร่อยทั้งนั้น